สวัสดีเพื่อนๆชาว PokemonGO ทุกคนนะครับก็วันนี้มาพบกับคลิปในการอัปเดตกิจกรรมกันนะครับโดยในรอบนี้นะครับมาอัปเดตกิจกรรมทั้งเดือนกันเลยนะกับกิจกรรมของเดือนพฤศจิกายนปี 2025 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่มีกิจกรรมใหญ่ของเกม PokemonGO ด้วยซึ่งตัวรายละเอียดแต่ละส่วนจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ รายละเอียดแรกนะครับก็คือ Battle Max นั่นเองนะจะมีโปเกมอนเด่นนะครับที่เป็นโปเกมอนไดแม็กนะยึดครองเสาโพสปอตส่วนใหญ่นะครับตามกำหนดเวลาดังนี้นะ 3-9 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นมาอิกะไดแม็กซึ่งเปิดตัวใหม่ด้วย 10-16 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นราวไดแม็กซึ่งเจ้าราวไดแม็กนะครับก็เปิดตัวใหม่เช่นกันเปิดตัวในกิจกรรมใหญ่นะครับอย่างกิจกรรมสู่ธรรมชาตินะเป็นกิจกรรมก่อน Go Wild Area ปี 2025 นั่นเองครับ 17-23 พฤศจิกายนนะครับจะเป็น Strinder Dynamax มาทั้งร่างเสียงสูงแล้วก็ร่างเสียงต่ำเลยครับ 24-30 พฤศจิกายนนะครับจะเป็น EV Dynamax ซึ่งเจ้านี้ก็เปิดตัวใหม่เหมือนกันและ 1-7 ธันวาคมนะครับจะเป็นดารุมะกะไดแม็กซึ่งโปเกมอนเด่นไดแม็กเหล่านี้นะครับนอกจากจะปรากฏตัวถี่ขึ้นใน Silver Spot แล้วทุกวันจันทร์นะครับเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มจะมีกิจกรรมวันจันทร์สุดแม็กนะครับเจ้าตัวพวกนี้นะครับก็จะยึดครองทุกเสาโพสปอตนะครับตลอด 1 ชั่วโมงให้เพื่อนๆได้ตีกันทุกวันจันทร์ด้วยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นกำหนดการของการตีบอส 5 ดาวนะครับโดยกำหนดการนะครับจะเปลี่ยนบอสทุกวันอังคารนะครับสำหรับสัปดาห์แรก 4-11 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นบอสในตำนานจากภูมิภาคโจโตะนะครับมีซุยคูนเอนเต้แล้วก็ไรโคนะครับ 11-18 พฤศจิกายนนะครับทาง PokemonGO ไม่ได้ระบุไว้นะครับเพราะในช่วงเวลานี้เนี่ยจะมีเรื่องของการทับซ้อนเวลาของกิจกรรมสู่ธรรมชาตินะครับ 18-25 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นเจ้าฮีดรานและ 25 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคมนะครับจะเป็นโปเกมอนในตำนานจากภูมิภาคอิชชูนะครับจะมีโคบันออน เทราคิออน และก็วิริซิออนนะครับโดยการเปลี่ยนบอส 5 ดาวนะครับจะเปลี่ยนบอสเวลา 10 โมงเช้านะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับมีการตีบอส 5 ดาวนะครับก็ต้องมีกิจกรรมทุกวันพุธอย่างชั่วโมงตีบอสนะครับที่จะมีบอส 5 ดาวนะครับปรากฏตัวในทุกยิมนะเอาจริงก็เกือบทุกยิมเลยนะครับมาให้เราตีกันตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มและยังมีโบนัสนะครับรับประกันว่าเทรนเนอร์เลเวล 31 ขึ้นไปนะครับจะได้รับลูกอมประหลาด XL 1 เม็ดเมื่อจับบอสจากการตีบอส 5 ดาวในระหว่างชั่วโมงตีบอสด้วยนะครับโดยในวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นเจ้า 3 โปเกมอนในตำนานจากภูมิภาคโจโตะนะครับเอนเต้ไรโคแล้วก็ซุยคูน 19 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นฮีดานและ 26 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นโปเกมอนในตำนานจากภูมิภาคอิชชูนะครับก็จะเป็นโคบันออนเทราคิออนและก็วิริซิออนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามีช่วงทับซ้อนกับกิจกรรมสู่ธรรมชาติด้วยนะครับนั่นก็คือกิจกรรมนะครับ 5 วันก่อนกิจกรรมใหญ่ Go Wild Area ปี 2025 นั่นเองซึ่งในช่วงกิจกรรมนั้นนะครับจะมีบอสประจำในแต่ละวันนะครับมาให้เราตีนอกจากจะเป็นบอสในแต่ละวันแล้วนะครับทุกวันนะครับเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มก็มีกิจกรรมชั่วโมงตีบอสของโปเกมอนเหล่านี้ด้วยนะก็ถ้าในช่วงเวลาปกตินะครับเราหาไม่เจอบอส 5 ดาวเนาะเราอาจจะมารอทีเดียวตอน 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มก็ได้โดย 10 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นเจ้าลูเกียชาโดแล้วก็โฮโอชาโด 11 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นคาปูโคเคโคแล้วก็คาปูเทเทฟู ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับถ้าจับได้จะรู้จักท่าพิเศษอย่างธรรมชาติพิโรธด้วย 12 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นเนคอสมาแผงคอแห่งสนธยา 13 พฤศจิกายนนะครับเป็นคาปูบูลูลูแล้วก็คาปูเรฮิเร ซึ่งเช่นกันนะครับถ้าจับได้จะรู้จักท่าโจมตีชาร์จธรรมชาติพิโรธนะครับและ 14 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นเนคอสมาปีกแห่งรุ่งอรุณนะครับซึ่งการตีบอส5ดาวในระหว่างช่วงอีเวนต์สู่ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆมีโอกาสได้รับพื้นหลังพิเศษใหม่ได้ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่ผมยกมาจากกิจกรรมสู่ธรรมชาตินะครับ ส่วนกิจกรรม Go Wild Area รอเขาเคาะก่อนนะว่ามันมีตัวอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะครับ ยังไม่จบกับการตีบอส5ดาวนะครับ แต่ในรอบนี้เป็นการตีบอส5ดาว Shadow นะครับ ซึ่งรอบนี้ทางเกม PokemonGO ประกาศออกมาให้เราแล้วนะครับ ก็คือเป็นเจ้าราทิโอส Shadow นั่นเอง หลังจากที่เดือนกันยานะครับเป็นเลจิกิกัส Shadow และเดือนตุลานะครับเป็นลาติอาร์ Shadow ซึ่ง 2 อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ประกาศ อยู่ดีๆ มันก็โผล่ขึ้นมาเองเลยนะครับ แต่ในรอบนี้ครับทางเกม PokemonGO ประกาศออกมาให้แล้วนะ โดยตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับถึง 2 ธันวาคมปี 2025 ไข่บอส 5 ดาว Shadow นะครับ จะฟักออกมาเป็นเจ้าลาทิโอส Shadow นั่นเอง ซึ่งลาทิโอส Shadow นะครับเป็นโปเกมอนประเภทมังกรพลังจิต จะมีจุดอ่อนนะครับอ่อนแอต่อท่าโจมตีประเภท แมลง มืด ผี มังกร fairy แล้วก็น้ำแข็งนะครับ CP 4 ดาวนะครับ 2178 และถ้า boost สภาพอากาศลมแรงที่เป็นรูปว่าวนะครับ CP 4 ดาว 2723 โปเกมอนที่แนะนำนะครับ ผมเอามาคร่าวๆแล้วกันนะ เป็นเมกาเรควอซ่ามุเกนไดนาเนคอสมาปีกแห่งรุ่งอรุณ เมกากาเบียสแล้วก็ไวคิวเรมนะครับ ซึ่งจำนวนเทรนเนอร์ที่แนะนำนะครับ ก็ประมาณ 4 คนขึ้นไป โดยการเข้าตีบอส Shadow นะครับ อย่าลืมนะว่าต้องมีอัญมณีขาวสะอาด เพื่อเอาไว้ใช้กับโปเกมอน Shadow ตอนที่เขาคลุ้มคลั่งให้สงบลงด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เปิดตัวเป็นบอส 5 ดาว มี shiny แน่นอนนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการตีบอสเมกานะครับ ไข่บอสเมกาก็จะเปลี่ยนทุกเวลา 10 โมงเช้าของวันอังคารเช่นเดียวกับการตีบอส 5 ดาวเลยนะ 4-11 พฤศจิกายนนะครับจะมีเมกาสเปียร์เมกาไคลอสแล้วก็เมกาเฮราคอสนะครับ 11-18 พฤศจิกายนนะครับเป็นเมกาบันกิรัสแล้วก็เมกาทิวทาลิส 18-25 พฤศจิกายนนะครับเป็นเมกาเดนริลแล้วก็เมกาไลโวล25 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคมนะครับจะเป็นเมกาพัทเทราเมกาชาเรมแล้วก็เมกากาเบียสนะครับ และระยะถัดมานะครับจะเป็นกิจกรรมชั่วโมงสปอตไลท์นะครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่จัดทุกวันอังคารนะครับเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มก็จะมีโปเกมอนเด่นนะครับปรากฏถี่ขึ้นยังกับวันคอมมูเลย แต่จะมาแค่ชั่วโมงเดียว พร้อมกับโบนัสเล็กๆ น้อยๆนะครับโดยวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นเจ้าบีเดิลพร้อมกับโบนัสลูกอม 2 เท่าจากการถ่ายโอน ซึ่งการจับบีเดิลในชั่วโมงนี้นะครับมีโอกาส drop ได้พลังงานเมกาสเปียร์ด้วย วันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นเนมาชูพร้อมกับโบนัส XP 2 เท่าจากการวิวัฒนาการโปเกมอน 18 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นยามิรามิพร้อมกับโบนัส Stardust 2 เท่าจากการจับโปเกมอน และหากจับยามิรามิในชั่วโมงนี้นะครับจะมีโอกาส drop ได้พลังงานเมกายามิรามิด้วย และวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นซูรุกุนะครับพร้อมกับโบนัส XP 2 เท่าจากการจับโปเกมอนครับ มาถึงอย่างสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับก็คือรายชื่อกิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2025 นั่นเองนะ โดยในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นวัน Battle Max ของเจ้า Dash Dart Gigamax นะครับซึ่งผ่านไปเรียบร้อยแล้ว วันที่ 4-9 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นอีเวนต์ป่าต้องมน ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับจะมีการเปิดตัวเจ้าทามันทูล่าแล้วก็วานไอเดอร์ด้วย 10-14 พฤศจิกายนนะครับจะเป็นกิจกรรมสู่ธรรมชาติเป็น 5 วันนะครับก่อนกิจกรรมใหญ่อย่าง Go Wild Area มีทั้งบอส 5 ดาวโปเกมอนไดแม็กหรือสามารถซื้อบัตรผ่านนะครับเพื่อรับไอเทมอย่างฝาเงินได้ด้วย 15-16 พฤศจิกายนนะครับเป็นอีเวนต์ใหญ่อย่าง Go Wild Area ที่จะมีโปเกมอนเด่นนะครับอย่างเบโรบาเป็นตัวดำเนินเรื่องราวนะครับพร้อมกิจกรรมสุดพิเศษนะครับที่เกี่ยวกับโปเกมอนแฟรี่และก็โปเกมอนความมืดนะครับ 18-22 พฤศจิกายนนะครับเป็นกิจกรรม High Voltage ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นกิจกรรมอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับโปเกมอนประเภทไฟฟ้านะ 21-24 พฤศจิกายนนะครับเป็นกิจกรรมสุดสัปดาห์ Battle Max ซึ่งยังไม่ประกาศนะครับว่าเป็นตัวอะไร แต่มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับปกติสุดสัปดาห์เนี่ยเขาจะจัดแค่ 2 วันคือเสาร์อาทิตย์ แต่ในกิจกรรมนี้นะครับ 21-24 เนี่ยเป็นกิจกรรมตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันจันทร์นะคงต้องมาลุ้นนะครับว่าเขาจะเปิดตัวโปเกมอนไดแม็กใหม่หรือเอาโปเกมอนเก่ากลับมานะ 25-30 พฤศจิกายนนะครับเป็นกิจกรรม Final Justice นะครับซึ่งเขาคาดว่านะครับน่าจะเป็นกิจกรรมที่ปลดล็อกงานวิจัยนะครับประจำซีซั่นเรื่องเล่าแห่งการแปรเปลี่ยนที่มีเจ้าเคริโอนะครับในฟอร์มแน่วแน่เป็นตัวดำเนินเรื่องนั่นเอง 29-30 พฤศจิกายนนะครับเป็นกิจกรรมสุดสัปดาห์ Battle Max ซึ่งยังไม่ระบุโปเกมอนเด่นมานะครับซึ่งส่วนกิจกรรมนี้นะครับมีแค่ 2 วันเสาร์อาทิตย์นะครับส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะครับด้วยกิจกรรม Community Day ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับและในวันที่ 2 ธันวาคมนะครับจะเป็นการสิ้นสุดซีซั่นเรื่องเล่าแห่งการแปลเปลี่ยนนะครับ โอเคครับหมดไปแล้วนะครับกับกิจกรรมทั้งหมดนะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือตัวบัตรผ่านประจำเดือนพฤศจิกายนนะในรอบนี้นะครับจะเอาเครื่องรางนำโชคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ซื้อบัตรผ่านแบบดีลักนะแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นสายฟรีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเขาก็ยังมีของที่ดีเหมือนกันนะครับเป็นโปเกมอนในตำนานอย่างวิริซิออนพร้อมพื้นหลังพิเศษนั่นเอง อันนี้ก็เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับเพื่อใครอยากได้เครื่องรางนำโชคมาใช้นะก็ซื้อบัตรผ่านโกของเดือนพฤศจิกายนนี้ได้นะครับซึ่งถ้าใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ยก็สามารถเอามาอัปเดตกันได้นะแล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ